ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระราชหฤทัยผ่องแผ้ว เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด ขอจงสำลิดดั่งพระราชปรารถนา มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน สถิตเป็นฉัตรแก้วร่มเกล้า เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายรุ่งชัยแพทย์สกล คลังเขต 6 และข้าราชการพนักงานลูกจ้างประจำสำนักงานคลังเขต 6